ได้นี่มันกำลังงาม เบิ่งเบิ่ง อุ้ย ถ้ามันใหญ่นะพี่น้องนะ แพทต้องมาอีกเนี่ย จัก 3 อาทิตย์เนี่ย 4 อาทิตย์พุ้นละเนาะ เลย นี่ ก้อนนี่ขออนุญาตเก็บ เก็บนิดเดียว นี่ งามงามพี่น้องจ๋า เว้ย <laughs> เอาจักหน่อยเนาะ มันงามน่าทะนุถนอมอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ยังไม่ยอมแพ้นะคะ สินำหาคะน้าจนได้พ่อแม่พี่น้อง มีเกาะเบิ่งเบิ่ง ขับรถไปขับรถมา มาเจอเกาะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เกาะ เกาะ เกาะอยู่ข้างหลังมาดามพุ้น เกาะน้อยๆนั่น อันเขาเอิ้นแกะแย่หลุ่ม แย่หลุ่ม ลูกชายน้อยว่า เพิ่นนะพากันนั่งอยู่ในรถ แต่เพิ่นสิลงมาบ่ลงมา เขาก็สิเบื่อแม่อยู่นั่นล่ะ แต่ว่าแม่ก็บ่ยอม แต่ว่าพ่อก็เป็นใจค่ะ ขับรถพาแม่หา เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะพี่น้องจ๋า ทั้งลูกเฮาทั้งลูกเพิ่นนั่นล่ะ มาพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปนำหาคะน้าทะเลอีกเด้อจ้ะเด้อ หวังว่าเราจะเจอนะจ๊ะ ก่อนไปนี่เบิ่งดอกไม้อะไรเนี่ย สวยเหลือเกินพี่น้องค่ะ เนาะ งามคักจ้ะนี่ คล้ายๆ คล้ายๆกระเทียม แต่ไม่ใช่กระเทียมนะจ๊ะ ไม่รู้อะไรค่ะ ไม่รู้ดอกอะไร แต่ว่านี่ก็มาพ้ออันนี้นำ นี่ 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 สิเก็บให้ยายจอยเนี่ย เนี่ย เก็บหมากอันนี้ไปให้ลาวเนี่ย แพทเห็นลาวมักเป็นคนประดับของแนวนี้ เก็บไปให้ลาว <laughs> เก็บเอาจากต้นเลยเด้ใหญ่เอ้ย น้องเห็นนำต้นเลยเด้ ทั้งในต้นทั้งบ่อยู่ในต้นนี่ล่ะ เห็นเจ้ามักนี่ไหม นี่ นี่ เพีย เก็บไปให้ลาวเนี่ย ลาวมักประดับพี่น้องจ๋า เห็นเพิ่นเก็บเอาอยู่เหมือนนั้น เก็บ เอ้ย เฮือนไอ้เพิ่น เฮือนสวยๆงามๆของลาวให้ลาวเอาไปประดับ งามเด้ล่ะ เฮือนแพทมันบ่งามคือเฮือนเพิ่น มันบ่เป็นตาประดับดอกจ้ะพี่น้องจ๋า อุ้ย สวยจังเลยพี่ ยายจอยงามคักนี่ งามงาม งามกว่าที่เจ้าเก็บมื้อนั้นอีกเนี่ย อุ้ย เอา คือเลิศแท้ <laughs> โอ้ย พอสิมาเก็บคะน้า ไปไป เดี๋ยวค่อยออกมาเก็บ ไปเบิ่งคะน้าก่อน มันสิมืดมาดาม มันจะมืดก่อนนะ นี่ เบิ่ง เบิ่งเกาะเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย พุ้นน่ะ เกาะ มีคนอยู่พร้อมนะ เกาะนั่น นึกว่า อัน บ่แม่นนึกว่า อย่าสิว่าบ่มีคนอยู่ มีคนอยู่จ้ะ อุ้ย มันสิเป็นตามีอยู่บ่อ้ายเอ้ย เพิ่นว่า ขับรถฉันสิพาเธอ ขับรถหาอีกหม่องเดียวแค่นั้นเด้อ เพิ่นว่า ก็เลยว่าได้ ได้ แต่มันคือสิบ่มีดอก มันเป็นแหล่งที่เป็นตาหนา น่าจะไม่มีเนาะ ผักหยังนี่พี่น้อง ฮะ ผักอะไรอ่ะ เนี่ย ผักหยัง <laughs> เพีย ผักอะไรอ่ะ ฮะ คือเป็นตากินแท้ ฮะ โอ้ย ผักหยังล่ะพี่น้อง เนาะ คืองามแท้ แต่ว่าอย่าดูถูกเด้อพี่น้อง เผื่อมีเนาะ ย่างหาเบิ่ง ว้าย ดูถูกพี่น้อง ดูถูกมาก ดูถูกมาดาม มาดามเจ้าคือดูถูกแท้ คะน้าทะเล พี่น้อง กำลังขึ้น <laughs> เจอ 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 นั่น อย่าดูถูก เขาบอกแล้ว ห้ามดูถูก เขาบอกว่าดูถูกดีกว่าดูผิดเนาะมาดามเนาะ วิ เลิศ เลิศ นี่ นี่พี่น้องจ๋า มีอยู่เด้อ มีอยู่เด้อ อย่าสิว่าบ่มีเนี่ย มี มีอยู่ โอ้ย ดีใจ ดีใจพี่น้อง ดีใจได้เจอคะน้าทะเล เห็นบ่ เนี่ย เห็นไหมคะ ไปหาต่อบัดนี้ แต่ว่าสนใจผักตัวนั้นแฮง มันคือสวยอลังการเนาะ นี่แหม เรือที่เพิ่นคว่ำไว้นี่ บ่แม่นมีผักคะน้าเฮาอยู่บ่ เออ เลิศ เลิศ พื้นที่ไปตาบ่มี เพิ่นมี โอ้ย ดีใจ ดีใจ พี่น้องจ๋า เห็นกอใหญ่ๆ งามๆ นะแม่เนาะ ไปหาต่อ ลุ้นกันต่อไป นี่เป็นผักฟันสิงโต แดดร่มลมตกแล้วหนาวแล้ว อันนั้นก็เป็นไอ้ผักโขม ผักโขมทะเลกำลังขึ้นจ้ะ อ้าย ดีใจ ดีใจพี่น้อง แต่บ่แม่นหม่องที่แพทเคยไปดอก จำบ่ได้ครับลูกหา โอ้ย พี่น้องจ๋า ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร ป๊าด พี่น้อง เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง อุ้ย งามแท้ อุ้ย ข่อย เก็บบ่นี่ <laughs> เก็บจักหน่อยนะ จักงาหนึ่งอะ เก็บงาหนึ่ง <laughs> พอได้ว่ามาแล้วได้เก็บเนาะ ว้าย มีความสุขที่สุดในโลกเลย ไม่ได้มีแค่นี้นะจ๊ะ เพีย เพีย พี่น้องเอ้ย เต็มเลย หมู่เจ้าเบิ่ง เนี่ย เนี่ย นี่ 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นกำลังขึ้น เพิ่นกำลังขึ้น งาม งามคัก ป๊าด อุ้ย ที่สุดของที่สุดเลย คันเพิ่นได้เห็นน่ะ เสียงมาทันที เสียงเปลี่ยนทันที ครับ ถ้าบ่เห็น ถ้าเข้าไปในรถ ถ้าแฟนถามพ้อหยัง พ้อบ่ เพิ่นนะ คันพ้อนี่เว้าแวดแวดแวดเลยเด้อพี่น้อง เสียงเปลี่ยน <laughs> โอ้ย มีความสุข มีความสุขหลาย มีความสุขมากที่ได้เจอ อุ๊ย ย่างเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะ สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า อุ้ย ดีใจ พุ้นน่ะ แม่น ว้าย พี่น้อง แม่น แม่น อุ้ย บักงามหนึ่ง ป๊าด อุ้ย อุ้ย แล่นผ่าน ว้าย ย่างผ่าน ย่างผ่าน นี่อีกพี่น้อง ว้าย นี่แหม ดงคะน้าทะเลเลยนี่ โอ้โห นี่ นี่ เบิ่งตอนี่ เบิ่ง เบิ่งนี่ ป๊าด อุ้ย บ่เอา บ่เก็บดอก เอาไว้ให้ลาวใหญ่ก่อน สิหาเฉพาะอันกอใดที่เพิ่นใหญ่ๆ น่ะแม่เนาะ ว้าย สุดยอดเลยแหม อุ้ย ดีใจ ดีใจพี่น้องจ๋า มาดามดีใจแบบ เนี่ย เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งเนี่ย เนี่ย กอนี่มันใหญ่คักได้นี่ มันกำลังงาม เบิ่ง เบิ่ง อุ้ย ถ้ามันใหญ่นะพี่น้องนะ แพทต้องมาอีกเนี่ย จัก 3 อาทิตย์เนี่ย 4 อาทิตย์พุ้นละเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้เวลาเจริญเติบโตโดนปานใด เบิ่ง เบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ้ย หาบ่เกรงใจนี่เก็บเลยเด้อนี่ เกรงใจซื่อๆ สีงามพร้อม เบิ่ง สีสันสวยงามคักพี่น้องจ๋าเนาะ อุ้ย สวยมาก เบิ่งนะ <laughs> หนึ่งกอ หนึ่งกอ สองกอ สามกอ สี่กอ ห้ากอ อุ้ย ห้ากอจ้ะ หกกอ หกกอ เจ็ดกอพุ้นละ ป๊าด ไปย่างหาต่อ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งอีกเนาะ เพีย เพีย หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง นี่ นี่ ป๊าด แม่นต้นนี้บ่ที่เขาเจ้าขุดเอานี่ ฮะ แม่นบ่ เนี่ย ใช่ไหม แบบนี้บ่ บ่แม่นดอกเนาะ อย่าไปหาขุดเถาะ ฟ้าวใหญ่ ฟ้าวใหญ่ นี่อีกสองกอ บริเวณใกล้เคียงกันนี่ ป๊าด อลังการแฮงพี่น้อง อุ้ย จังสิข่อยย่างตายเลย ข่อยขยันย่างคักเด้อแบบนี้ ข่อยมักคัก อุ้ย พี่น้องจ๋า ที่สุดของที่สุดเลย เพีย ลูกแฟนเขาก็บ่ลงมานำดอก นี่ มันมา เขามาเป็นหมู่ก็ดีแล้วพุ้นนะ พุ้นนะ เกาะน้อยๆ พุ้นนะ อวดแล้วอวดอีก ป๊าด อุ้ย อลังการอีหลีพี่น้องจ๋า แนมดีๆ แล้วตะเวนส่องตานี่อะไร อะไรไม่รู้ แต่ไม่ใช่คะน้าหรอก ป๊าด งามคักแหม เนาะ กำลังขึ้นแหม แต่ว่าคันมาอีกรอบนึงนี่สิมาถืกบ่บุ เฮ้ย มีอีกบ่ แนมหาซอยมาดามเด้อ เป็นหม่องเขาเจ้าจอดเรือ มันเป็นท่าเรือแบบ มันบ่แม่นท่าเรือดอกหม่อง โอ้ย พี่น้องจ๋า อุ้ย เนี่ย โอ้โห ที่สุดของที่สุดเลย นี่ ก้อนนี่ขออนุญาตเก็บ เก็บนิดเดียว นี่ เอานิดๆ หน่อยๆ อุ้ย นี่แหม งามขนาดเลยเนาะ อุ้ย เก็บอีกก่อน <laughs> เอาแต่ต้นนี้แหละ ทีนั้นจงไว้ หนึ่งกอ สองกอ สามกอ ป๊าด ติโท บักโม่บักแตง มีอีกบ่คะหม่องเนี่ย โอ้ย ข่อยแนมมานี่ ข่อยนึกว่ามันแม่น มันบ่แม่น แต่ว่าต้นนี้นี่บ่พลาดเลย นี่ โอ้โห พี่น้องคะ อุ้ย ผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังเล่าเนี่ย อ๋อ บ่มีคนเฮ็ด ไม่มีคนทำอะไรเจ้าหรอก แต่เจ้าสวยเหลือเกิน งามงามพี่น้องจ๋า เว้ย <laughs> เอาจักหน่อยเนาะ หน่อยเดียว หน่อยเดียว นิดเดียว บ่ต้องห่วงเด้อ เพิ่นขึ้นมาคือเก่าเด้อพี่น้องจ๋า ขึ้นมาคือเก่า งามคักพี่น้อง หนึ่งกอ สองกอ สามกอ สี่กอ ประมาณห้ากอนะคะ ประมาณห้ากอ ป๊าดพี่น้อง ไปย่างต่อ ย่างต่อ มันต้องมีอีกละ ถ้ามันมี เห็นบ่ท่านพ่อ ถ้าพ้อดงเพิ่นมันก็สิมีบ่ปะปายไปเรื่อยๆ นะแหม เนาะ สุดยอดเลย แฟนแพทกับลูกๆ ว่ามันหนาวเพิ่นว่า ก็เลยว่าฉันคือบ่หนาว แม่นแล้วเธอใส่ชุดแบบนั้นแล้วก็เธอก็ย่างว่าซั่น ชวนออกมาย่างนำกัน เขาเจ้าก็บ่มา แพทว่ามันเป็นอิหยังที่มีความสุขแท้เด้ มาย่าง เขาบ่ได้เฮ็ด เขาย่างแป๊บเดียว เขาบ่ได้ย่างคือเฮานี่ อันนี้ผักอันนั้นเด้อจ้ะเด้อ ผักโหมทะเล ป๊าด พ้อหลายกอเนาะพี่น้องเนาะ เพียอีกพี่น้อง อุ้ย ดงมันเลย ดงมัน นี่ เนี่ย เจ้าเบิ่ง เนี่ย เพิ่นกำลังขึ้น เห็นบ่ ดงคะน้าทะเลพี่น้องจ๋า ป๊าด ติโท เพียอีก เนี่ย หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง ดงคะน้าทะเลจ้า ดงคะน้าทะเลจ้า นี่อีก นั่นน่ะ โอ้โห พี่น้อง บริเวณใกล้เคียงกันนี่อีกนะคะ ป๊าด ติโท บักโม่บักแตง โอ้ย ข้างเทิงนั่นอีก ป๊าด พี่น้องเอ้ย นี่ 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 ป๊าด นี่ นี่ หมู่เจ้าเบิ่ง เพีย นี่ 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 ต้นเก่าเพิ่น นี่ เม็ดเพิ่น เก็บเอาเม็ดก่อน เก็บเอาเม็ดนำ เก็บเอาเม็ด เก็บเอาเม็ด แต่อย่าเก็บเบิดเด้อ ให้มันหล่นไว้ ให้มันขึ้นอีกนะ เนาะ นี่ เอาไปส่ำนี่ล่ะ ป๊าด พี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 โอ้ย นี่แหม เอาออกให้ลาวก่อน แล้วสิได้ขึ้น โอ้โห เธอสวยเหลือเกิน เธอสวยมาก นี่ พุ้นน่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด เอาได้บ่นี่ เอาจักหน่อยเนาะ เอาจักงาสองงา เด็ดเก็บจักหน่อย เพราะเพิ่นบ่เสียใจ อยากเก็บหลายกว่านั้นอยู่ เนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่เนาะ โอ้ย สุดยอดไปเลยค่ะ สุดยอด โอ้ย ดีใจ หาจนพ้อ เห็นบ่ มันต้องมาให้มันถืกจุด เฮ้ย คันแข้ว จ่งไว้พอ <laughs> คันแข้ว คันแข้ว พี่น้องจ๋า เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง งามขนาดใด นี่คือคะน้าทะเลเด้อจ้ะเด้อ นี่ หมู่เจ้าเบิ่งดู นี่กอใหญ่เลย นี่ตัวนี้ ใหญ่มาก อันนี้นี่ใหญ่มาก นี่ นี่อ่อนๆ เพิ่นเห็นบ่นี่ นี่ นี่ เดี๋ยวลาวก็ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวลาวก็เป็นดอกขึ้นมาให้เฮาได้เก็บกันนี่ เอาก้านนี่ซะ นี่เนาะ ได้เก็บจักหน่อยก็ยังดี นี่ โอ้ย จะแม่นงามคัก นี่กำลังสิเป็นดอก เห็นบ่ มันงามน่าทะนุถนอมอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ ส่ำนี่ก็พอใจมีแฮงแล้ว ลูบๆ คลำๆ เอาเนาะ นี่อ่อนคัก หักซ้ำ เอากอละนิดละหน่อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พี่น้อง แพทมีความสุขจ้ะ สุขคักสุขแน่ <laughs> นั่งเว้านั่งหัวอยู่ผู้เดียว <laughs> ไป ไปหาต่อ <laughs> ไป อุ้ย ดีใจ ดีใจแฮง ไป ไป ย่างอีหลีมันสิเหยียบเพิ่นเด้อ สุดยอดอีหลีเลย สุดยอด สุดยอดจ้ะ แนมเบิ่งดีๆ มันมีบ่ ข้างในนะ ยิงยาวเลยเด้อพี่น้องจ๋า ยิงยาวไปเลย ถ้ามันมีแล้วมันมีคักมีแน่ เดี๋ยวจะให้แฟนใส่ GPS ไปหม่องนี้ เดี๋ยวจะมาอีก ต้องมาค่ะ ไม่มาไม่ได้ เยอะขนาดนี้เนาะ มาเบิ่งว่าเพิ่น ตอนเพิ่นหลายๆ เนี่ย เพิ่นใหญ่ๆ น่ะ เพิ่นสิเป็นแนวใด นี่ เว้าบ่หยุดบัดนี้ เอ้า พะนะ พี่น้อง หมู่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง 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 เนี่ย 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 พี่นะ พี่นะ พี่ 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 แล้วก็พี่อีกเด้อ เพีย เนี่ย อุ้ย ดงมันพี่น้อง ยาวพุ้นน่ะ อีกพุ้นน่ะ อุ้ย แนมเห็นอีกพุ้นน่ะ อุ้ย พี่กำลังใหญ่ อุ้ย นี่ นี่ พี่น้อง เบิ่งเม็ด เม็ดลาวนี่ นี่ เบิ่งเม็ดเพิ่นเนี่ย ปาด ปาด เม็ดแหม เอาเก็บเม็ดก่อนเด้อ เก็บเม็ดก่อน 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 ฟินบ่ล่ะคะ สุดยอดความฟินบ่พี่น้องจ๋า สุดยอดนะคะ ขอบอกนะคะ พุ้นน่ะ เฮ้ย โพดโพบักโม่บักแตง เฮ้ย พี่น้องจ๋า นี่เบิ่งเม็ดลาว เนี่ย ดูเม็ดเขา สิลองเพาะเนาะ เพาะปลูกไว้ในบ้านเบิ่งนะแหม มันสิขึ้นบ่ พี่น้องจ๋า มาดามมีความสุขที่สุดในโลกเลยจ้ะ พี่น้องจ๋า ขอบอกว่ามีความสุขมาก นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง เนี่ย หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น พี้อีกเด้อพี่น้อง ห้าต้น หกต้น เพีย เจ็ดต้น แปดต้น เก้าต้นเนี่ย จุดเดียวเนี่ย คิดเบิ่ง นี่ นี่ เบิ่งฮอยเพิ่นเนี่ย เนี่ย บ่มีคนมาเก็บ เพราะว่าถ้ามีคนมาเก็บ ก็สิบ่เป็นลักษณะนี้เนาะ นี่ลาวเฒ่าแล้ว เม็ดเพิ่นหล่นถิ่มเบิดแหม ฟิน ฟินคักพ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดความฟินเลย เอาเม็ดหลายๆ เนี่ยกันนะ เก็บเอาเม็ดมันเนาะ จ้ะ อุ้ย หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิฟินนำมาดามเด้อจ้ะเด้อ สุดยอดอีหลี เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งต่อ เพราะเห็นอยู่ตอนหน้า แต่ว่าคลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เนาะ ฝากไว้ก่อน เพราะว่ามันมีอีกหลายอยู่ แพทคิดว่าสิได้ไปฟินๆ นำกันในคลิปหน้าเด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์ไปรัวๆ เด้อพี่น้อง ทั่วโลกสิได้เห็น เนี่ย เบิ่งความงามของเพิ่นเนี่ย ก่อนจากไปเนี่ย ให้เบิ่งความงามของเพิ่นเนี่ย ถ้าลาวใหญ่ขึ้นมาลาวสิจั่งใดพี่น้อง ลาวสิงามแบบสง่างามประดับทะเลเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่อยากเก็บเพิ่น พ่อแม่พี่น้องสิว่าเป็นหยังมาดามคือบ่เก็บ อยากเห็นฟิลคือปีที่แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เก็บอยู่เก็บหน่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปรัวหามาดามเฮดมัชรูมกับ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กเด้อจ้ะ สองเอื้อยน้อง เพิ่นพาม่วนพาฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะคะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ นี่จุ๊บๆๆ เพิ่นน่ะนี่พี่น้อง เพิ่นงามแฮง เพิ่นงาม งามคักงามแน่ อุ๊ย ปลื้มมีความสุข ดีใจที่สุดในโลก ดีใจที่สุดใน 10 โลกเลยจ้ะ บ๊ายบายค่ะ